เออ ก็ว่าจะพอกับ Space City แล้ว มัน Zero Dam เหมือนเดิมดีกว่านะ เออ นะ Zero Dam มันดูมีอนาคตกว่าอย่างเงี้ยไม่รู้เว้ย ส่วนไอ้ถังน้ำมันกูช่างแม่งแล้วไอ้เหี้ย <laughs> พอเลิกไอ้ถังน้ำมันเวรนี่ มาเถื่อนละ ไม่ไหวแล้วกับไอ้ Space City ไอ้เหี้ย ไปคนเดียวก็ไม่รอดไปหลายคนยิ่งไม่รอดก็ไปใหญ่ วะพอกลับบ้านดีกว่า นะ แต่ Space กับ เอ่อ Zero Dam นะ คลาสสิกหน่อยเออ back to the classic กว่า กูช่างแม่งแล้วกับการอัพคลัง คลิปนี้ก็น่าจะสั้นๆหน่อยนะ สัก ยี่สิบนาทีก็พอละขี้เกียจตัด แล้วถ้าเป็นแบบอื่นนี่ไปเล่นไม่ได้เลยจริงๆนะ ถ้าไม่ทำภารกิจก็ไม่อยากจะไปหรอก เหมือนคนมันคิดถึง บ้านนะนะ
Head in the game. Let's rock.
นึกว่าแค่ตีไปเองก็ไม่รู้ น่าจะไม่มีใครแหละ มีบอทจริงๆแล้ว ก็ไม่แน่นะ อาฮ่าผ่าตัด เฮ้ย เจอ นี่ไง
Watch out for ambushes.
ซ้ำไม่ได้วะ เอา มีมุมซิกอยู่
Come here.
Current's flowing.
Throwing grenade.
ไอ้เช็ดแบ็คเพื่อนเขามาปะ
Say hello.
ชิบหายแล้ว
Better check the surroundings first.
No more hiding.
โอ้ย เอาดิ บันไลกูแล้วไง รอหมวกกูบินเลยนะ แน่ใจนะว่าเจ็บ คุณตี้ครับ เออ พอมา zero dam ยิงได้เว้ย แต่อาจจะแพ้นิดนึง อืมอ่ะไปเอาไปฮะ ไอ้คลิปมันมีสองตี้แกมันมีตัว ลอยหลังตวง เพื่อนเราก็ห้าวเป้งไปหน่อยนะ <laughs> วิ่งเข้าไป ห้าวไปห้าวไปหน่อยเพื่อนบอก ยี่ห้าวไปหน่อยน้องขอโทษทีแล้วกัน วันหลังจะไม่ทำอีกแล้ว เหี่ยวรวบบกบินเลยเหี้ย หลังก็จะเอาหน้าก็จะเข้าไอ้ มา หมอชายหมอหญิงดิหมอชายบ้าเลยนะ มามากัน Delta Force เว้ยเฮ้ยกับเย็ดแม่ รีคอนของเรา เออจริงๆมุมเราเหี้ยมากเลยนะจริงๆมุมไม่ค่อยดีเพื่อนโดนเปิดไปหนึ่งชุบไม่ได้ด้วย ตายโล่งไอ้นั่นมากินรวบคนเดียวหมดเลย เขาเรียกว่า เออ ธุรกิจกินรวบหรือเปล่า โอ้มาเปิดของก็ตามสเต็ป นะ
This is so tedious.
ไปไหนเขาไฮ
Where's the thrill?
ไปไป ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว zero dam กลับบ้านเก่า ไม่ไม่ถึง ไม่ได้บ้านเก่าแบบนั้น เฮ้ย ของโดนคุย สัตว์มีคน อ่ะเรียบร้อย โดนมีดเนี่ยนะ มันก็มีดกับมันก็ได้แม่ ฟาร์มอย่างเดียวเลยดีกว่าออกแล้ว วิ่งเข้าไปเปิดเซฟคนเดียวแล้วก็โดนเขายิงตายไง โดนมีดฟันตายด้วยเออ จีนเนี่ยจีน ไม่ต้องไปช่วยมันออกไปแล้ว บรรยากาศโคตรเหี้ยเลย จริงๆก็ไม่รู้มันจะรีบออกไปทำไมนะ เพื่อนชุบได้อยู่เลย แล้วกูชุบเอาแต้มมา แผนโว้ย อย่างน้อยมึงก็ออกไปแล้วมึงก็ยังมีประโยชน์อยู่บ้างนะ อ่าเนี่ยแหละประโยชน์ของมึง เห็นแล้วครับ โดนยิงขนาดนั้นใครจะไปอยู่ ดีนะมันยิงกูไม่ตาย เกาะไม่สถานเลย
Come out and face the music. Enemy located.
โอ้ย อุ้ย แรงแรงแรง โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไก่แถวว่าไอ้อันไอ้อันติเหี้ยอะไรมึงเนี่ย โคตรไก่เลยพวกกูพ้นแล้วนะ อีแทมเพสไอ้เหี้ย ไก่จัด โอ้โห วิ่งมาโคตรไกลเลยยังจะโดน กูยังชอบเลยไอ้เหี้ย skill มึงเนี่ย โกงชิบหาย เดี๋ยววันทีไม่ต้องเล่นอ่ะ ไม่ไม่ครับคุณไม่มีสิทธิ์เล่นครับ คุณไม่มีสิทธิ์หนีครับคุณไม่มีสิทธิ์หนี คุณโดนปาอัดกำแพงเต็มๆแล้วคุณไม่มีสิทธิ์หนีนะครับวิ่งยังไงคุณก็วิ่งไม่ทัน ตามนั้นนะไอ้เหี้ย ยิงครับเป็นทางไอ้นี่ด้วยนะ แบบทางที่ไม่มีทางหลบด้วยนะไม่มีกล่องไม่มีอะไรหลบมึงเตรียมตัวเลย ย่อก็ไม่ได้กระโดดก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง มือชามือชา พากิมสันแดกอะไรเงี้ยนะก็ ร้อนเลยฮะโดนที ยิงถ้าเป็นทางยาวด้วยไม่สิทธิ์หมดสิทธิ์รอดครับจริง ไอ้ทางยาวแก
A word of warning. Steer clear of me.
เออ กูลืมเอายาแก้ปวดมาอีกแล้ววะ กูช่างชอบเลยไอ้แทมเพส <laughs> โกงดีจริงๆเอาจริงๆนะ ไอ้แค่ถ้ามันยังวิ่งได้ก็ยังพอว่านะวิ่งไม่ได้เลยดิ โดนทีหนึ่งนี่โอ้โหติดตาอยู่ติดตาอยู่ช็อตเมื่อกี้ มันวิ่งไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้มันยืมันวิ่งแบบอืดแบบ ตัวแข็งอ่ะ แล้วอาวุธโดนปลดเลยมันปลดอาวุธเฉยๆยังพอคุยอยู่ อืม เออ แล้วทำไมไม่เล่นเองเหรอ ไอ้เหี้ยมึงดูดิไอ้แอสเซาหนึ่ง รีคอนหนึ่งกูก็ต้องเล่นหมอไหม <laughs> ไม่มีคนเจอวะ โรงทานเก็บไปหนึ่งเว้ย
Enemy located.
เรามากับเจ้านี่เว้ย อ่าลืมเอายาแก้ปวดมาเช่นเคยฮะ ข้างหลังก็มีคนวะ ยิงเยอะ มาแล้วข้างหลัง
Tracking enemy. Heavily armored enemy detected.
เกาะอะไรมั่งอะ แมงสแกนกลับ
Armored combatant identified. Target eliminated.
เฮ้ย กูตกใจหมดเลย
Reloading. Cover me.
ดีนะไม่เป็นกูที่โดนยิง โอ้ยหน้ามืด โอ้ย
I need aid.
สองหนึ่ง
Thanks.
เอาด
Enjoy the light show.
ิ ไอ้เชี่ย
Boost activated.
กูเดินของกูอยู่ดีๆกูหนีของกูอยู่ดีๆมึงก็ไปยิงกูนะ
Heading to this
มีอีกไหม ไอชิบหายก็ปั๊มกอกกูไม่ได้มา
Flashing drone out.
อืมหัว หัว
I'm reloading. Enemy there.
Target located.
That's a wrap. Enemy located.
หัวล้วนไปดี
Hostiles detected.
โดนไปหนึ่ง เปลืองกระสุนที่ผ่ายเลยเฮียจังหวะเนี้ย
Dragonflies on the way.
Blinding them.
Now it's over for them.
วิ่งมาฝั่งนี้แล้ว ลนละ
Your eyes wide open.
This one packs a punch.
กี่ตีวะเนี่ย ควรที่จะต้องไป
Decoding enemy signal. Enemy located.
ยิงกันเองเอาสวยที่
Found them. Reloading.
Let's get a jolt in our veins.
ลงมาก่อนลงมาก่อน
Say hello.
Swapping mags.
ข้างล่าง ใช่ไหม ฟาร์มศพกูไปละ
Tango located.
ไม่เหลือเฮียอะไรเลย ช่างไม่เหลือเฮียอะไรให้กูบ้างเลย ไอ้ตัวดูนะ ไอ้เราอ่ะ หึโหลดนานอย่างนี้ เสียของม่วงนั่นเลย เฮ้ย ชิบหายแล้ว
Help me! I'm injured!
ว้าย ไม่แตกว่ะ อื้อหือสกา ไม่ไหวฮะ เกาะแตกอะ อื้อหือ ฮ่า ก็ ก็ถือว่ามันอยู่แหม อื้อหือ อ่าก็พอให้เลือดได้สูบฉีดนะฮะ ถึงแย่จะไม่ได้ออกแต่มันก็ดีกว่าสเปซอะไอ้เชี่ยเดินเดินอยู่วูบอย่างเงี้ยเออ ก็ว่าอยู่ทำไมคนเล่นแบบนี้เยอะ อืม ก็ จบกันไปนะฮะกับเกมนี้นะ Zero Dam อ่า ก็ เออก็ก็ยังไม่ได้ออกเหมือนเดิมนะ แต่ก็เพิ่มเติมก็คือยิงได้บ้างนะฮะ เออไม่ใช่ตายอนาถเหมือน <laughs> เหมือนเกมก่อนๆเออ ก็ ถามว่ามีร้อนไหมก็ร้อนนะ อืม ก็ก็โอเค แต่ก็ยิงได้ก็โอเคแล้ว <laughs> อ่า เอ้ย <laughs> อ่ะ ก็ จบกันไปนะฮะก็ Zero Dam พอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า ไปละ บ๊ายบายครับผม